เมื่อนานมาแล้วตอนที่ซาต้าเพิ่งจะรู้จักกับ Monster Hunter เป็นครั้งแรกซาต้าเจอเกมนี้นะฮะบน PSP ในรูปแบบของ Monster Hunter Freedom Unite นะครับ สมัยนั้นเนี่ยซาต้ายังไม่รู้เลยนะครับว่าอะไรคือเกมแอคชั่นและเกมแอคชั่นเนี่ยมันมีเป้าหมายอะไรนะฮะ เพราะงั้นเนี่ยตอนที่ซาต้าออกไปล่ามอนตัวแรกของซาต้านะครับนั่นก็คือตัว Giadrome นะครับผม Quest Village Poké ตัวแรกของซาต้านะฮะ ซาต้าก็เลยโคตรตื่นเต้นเลยนะฮะว่าเฮ้ยแบบเราสามารถเล่นเกมอะไรแบบนี้ได้เหรอวะเนี่ยบนโลกใบนี้เนี่ยมันไม่ได้มีแค่ยูกิโอแล้วก็ไม่ได้มีแค่เกมต่อสู้อย่างดิซิเดียหรอวะมันมีอะไรอย่างอื่นที่มันสามารถเล่นแบบนี้ได้เหรอเนี่ย พอเล่นไปสักพักนะฮะเพื่อนซาต้าที่เล่นไปไกลแล้วเนี่ยแล้วก็เล่นไปจนถึงประมาณ High Rank หรือ G Rank นะฮะก็ชวนซาต้าออกไป hunt นะฮะแต่ว่าเพื่อนซาต้าเนี่ยดันเล่นอยู่ในภาค Monster Hunter 3 Portable นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยซาต้าก็แบบเฮ้ยเราอยากจะเล่นกับเพื่อนมากเลยเว้ยเราไม่เคยเล่นเกม multiplayer บน PSP มาก่อนเพราะสมัยก่อนเนี่ยมันหาคนเล่น PSP ด้วยกันยากมากนะฮะซาต้าก็เลย uninstall Monster Hunter Freedom Unite แล้วก็ไปลง Monster Hunter 3 Portable มาเพื่อที่ซาต้าหวังว่าเนี่ยซาต้าจะได้เล่นกับเพื่อนสักทีนะฮะซึ่งตอนนั้นเนี่ยซาต้าก็เพิ่งจะเล่น quest ประมาณ rank 1หรือ rank 2ไปนะครับประมาณ1ดาว2ดาวนี่แหละเป็นแบบ quest แบบ easy มากๆนะฮะยังแบบเพิ่งจะเตาะแตะกับเกมแอคชั่นเป็นครั้งแรกนะฮะปรากฏว่า พอซาต้าลง Monster Hunter 3P ได้สักพักหนึ่งเนี่ย สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเพื่อนซาต้าก็เลิกเรียนในที่เดียวกันกับซาต้านะฮะทำให้ซาต้าเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ย พยายามวิ่งตามเพื่อนให้ทันขนาดไหนก็ตามเนี่ยก็ตามไม่ทันนะครับสุดท้ายแล้วได้เล่น multiplayer แค่ quest เดียวแล้วหลังจากนั้นเครื่อง PSP ของซาต้าก็พังในอีกไม่กี่นานประมาณเดือนหนึ่งหลังจากที่ซาต้าเล่นกับเพื่อนตอนนั้นน่ะเครื่อง PSP ซาต้าก็พังแล้วเพื่อนซาต้าก็ไม่ได้เจอกันอีกเลยนะฮะ จากนั้นมาเนี่ยซาต้าก็ไม่เคยได้แตะเกม Monster Hunter เป็นเวลาเกือบ 10 ปีนะฮะในช่วงประมาณปลายป.ตรีของซาต้านะฮะแม่ซาต้าให้ซาต้าซื้อของได้หนึ่งอย่างเป็นของขวัญวันเกิดนะฮะซึ่งตอนนั้นเนี่ยซาต้าก็เลือกที่จะเล่นเกมที่มีเพื่อนเล่นด้วยกันได้นะฮะนั่นก็คือโปเกมอน Alpha Sapphire นะฮะเพราะว่าในยุคนั้นเนี่ยซาต้ายังไม่ค่อยมีเพื่อนเล่นเกมมากเท่าไหร่นะฮะคนที่เล่นเกมกับซาต้าตอนนั้นมีแค่ทามะอยู่คนเดียวและทามะมันเล่นแต่โปเกมอนนะฮะซาต้าก็เลยซื้อโปเกมอนAlpha Sapphire มาเล่นบน 3DS XL นะฮะทีนี้ปรากฏว่าเพื่อนสนิทของซาต้าอีกคนเนี่ยมันมีเครื่อง 3DS XL ค้างไว้อยู่ที่บ้าน แล้วมันก็แบบเฮ้ยไม่เล่นมาหลายปีมากเลยเว้ยแล้วแบบเฮ้ยเนี่ยซาต้าแม่งมี 3DS XL แล้วเว้ยถ้าอย่างนั้นเนี่ยเรามาเล่น Monster Hunter Gen กัน เพื่อนซาต้าแม่งก็เลยเนี่ยเดี๋ยวไปซื้อมาให้นะ แล้วพอซื้อมาแล้วเนี่ยบังคับนะ ว่าเราต้องเล่นเกมนี้ด้วยกันนะเข้าใจป่ะ เราจะได้แบบไปเล่นแบบ multiplayer กันไปพวกแบบไปลุยพวก high rank พวกแบบอะไรที่มันยากกว่า high rank น่ะพวก G rank อะไรพวกนี้มอนฮัน Gen กันเถอะอะไรอย่างนี้นะฮะ ซึ่งซาต้าเนี่ย ก็ไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับมอนฮันอยู่มาตลอดนะ เพราะว่าผ่านมา 10 ปีเนี่ยexperience ที่ซาต้ามีเนี่ยก็มีแค่ quest 1 ดาว 2 ดาวใน Monster Hunter Freedom Unite กับ Monster Hunter ภาคPortable 3 นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยซาต้าก็เลยแบบยังไม่รู้เรื่องอะไรมากเท่าไหร่นะฮะ แล้วก็ พอจะไปเล่นด้วยกันใช่ไหม ด้วยความที่เพื่อนซาต้ามันเล่นมาผ่านมานานแล้วไง มันเล่นมาเยอะแล้วมันเล่นมาไกลมากนะฮะ มันก็เลยบอกว่าเฮ้ยเนี่ย เราอยากจะพานายไปเล่นพวกที่มันยากๆอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย รีบเล่นพวก Key Quest แบบเล่นแบบ speedrun ตามมาให้ทันนะ อะไรประมาณนี้นะฮะ Userbase แต่ปรากฏว่า พอซาต้าเล่นเกมนี้ไปได้ถึง Key Quest แรกที่มันทำให้เราออกไป hunt ร่วมกับเพื่อนได้นะฮะ เพื่อนซาต้าก็เลิกเล่นมอนฮันไปสักพักหนึ่งเลย เพราะว่างานในชีวิตจริงเนาะแบบช่วงนั้นเป็นช่วงที่แบบอะไรนะ มันจะต้องทำโปรเจกต์เนาะแล้วซาต้าก็กำลังจะจบป.ตรีพอดีไงงั้นสุดท้ายแล้วเนี่ย ขนาดซาต้ามีโอกาสเล่นเกมนี้เป็นครั้งที่ 2 นะฮะซาต้าก็เล่นได้ไม่เกินประมาณ quest rank 1 rank 2นะฮะ แล้วก็ได้เล่น multiplayer กับเพื่อนซาต้าทั้งหมด 1 ครั้งถ้วนนะฮะ ก่อนที่เพื่อนซาต้าเนี่ย จะแยกทางกันนะฮะในการใช้ชีวิตนะฮะ แล้วก็ ปัจจุบันนี้ซาต้าก็ยังไม่ได้เจอมันอีกเลยนะฮะ แล้วซาต้าก็ยังไม่ได้จับ Monster Hunter Gen มาเลยตั้งแต่ตอนช่วงนั้นมาถึงจอนช่วงนี้เลยนะฮะ แทบจะไม่ได้เล่นเกมนี้เลยนะฮะ Monster Hunter Gen เนี่ย เพราะฉะนั้นแล้วนะฮะ ผ่านมาถึง 10 ปีแล้วเนี่ยซาต้าก็ยังไม่ได้เก่งขึ้นในการเล่น Monster Hunter เลยแม้แต่นิดเดียวนะฮะ ผ่านจากช่วงเวลานั้นมาประมาณเกือบ 3 ปีกว่าๆเนี่ย Monster Hunter World เนี่ยก็ออกมาตอนต้นปีนะฮะ ในยุคสมัยนั้นเนี่ยซาต้าเพิ่งจะจบป.ตรีใหม่ๆ ยังไม่มีงานทำนะฮะซาต้าก็เลยเฮ้ยเนี่ย ทุกคนเขากำลังเล่น Monster Hunter World กันเนี่ยเฮ้ยเราจะมีโอกาสได้เล่นเกมมอนฮันกับเขาจริงเปล่าวะเนี่ยเราจะได้เล่น multiplayer เขาจริงเปล่าวะแบบ แต่ละครั้งที่อยากจะเล่นเนี่ยแม่งพังทุกรอบเลย ซาต้าก็เลยรับคอมมิชชั่นพากย์เสียงโปรเจกต์ของเพื่อนที่ซาต้ารู้จักมานะฮะ แล้วแบบตอนนั้นแบบเพื่อนก็แบบเฮ้ยซาต้าแกจะคิดค่าคอมมิชชั่นเท่าไหร่วะซาต้าก็บอกว่าเออเนี่ยแกซื้อ Monster Hunter World ให้หน่อยดิเราจะแบบจะได้ไปเล่นกับชาวบ้านเขาอะนะ แล้วเพื่อนก็บอกโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวซื้อ Mon Hun World ให้ละกัน แต่ปรากฏว่าพอซื้อมาเนี่ยใช่ไหมตอนเกมมันออกตอนประมาณ2018 ใช่ไหมฮะ Userbase 2017 2018 นี่แหละ แล้วซาต้าซื้อตอนเดือน June กว่าๆนะฮะ พอซาต้าซื้อมาแล้วนะฮะ กว่าซาต้าจะได้เล่นเกมนี้จริงๆเนี่ย ก็ปาไปปี 2020 เรียบร้อยนะฮะ Userbase แล้วพอหลังจากที่ได้เริ่มเล่นไปเนี่ย ก็ได้เล่นแค่ quest rank 1ไปนะฮะไอ้ quest ดาว quest 1ดาวนะฮะ ได้เล่นประมาณ quest 1ดาวมัน2 quest 2 quest นี่แหละ ทีนี้ปรากฏว่า พอซาต้าดองเกมนั้นมานานมากนะฮะซาต้าก็พบเจอกับ Dysfunction นะฮะตอนนั้นแล้วก็ได้เล่นเกมนี้จริงๆเนี่ยตอนประมาณปี 2022 ถึง 2023 นะฮะคือแบบไม่ได้แตะเลยดองมานานมากนะฮะแล้วทีเนี้ยพอซาต้าเจอ Dysfunction เล่น Monster Hunter World กันใช่ไหมซาต้าก็แบบ ด้วยความที่เราแบบเพิ่งจะเริ่มเล่นอ่ะแล้วเราก็อยากจะไป hunt กับเพื่อนอยากจะไปเล่นกับเพื่อนแล้วก็เพื่อนทุกคนก็แบบจบ Iceborne กันแล้วมั้งสมัยนั้นน่าจะใกล้จะจบหรือจบ Iceborne กันแล้วแหละซาต้านี่ยังไม่ถึงโซล่าแมกดารอนเลยนะฮะยังแบบยังเพิ่งจะเริ่มเล่นเลยอย่างเงี้ยซาต้าก็เลยพยายามจะ catch up เพื่อหวังว่าจะไปเล่น end game content กับ Dysfunction แล้วก็ Userbase ทุกคนนะฮะ ซึ่ง มันเขาเรียกว่าไอความพยายามจะ catch up ตรงเนี้ยมันทำให้ซาต้าไม่รู้วิธีการเล่นเกม Monster Hunter มาเลยถึงแม้ว่าซาต้าจะอยู่กับ Franchise นี้มาหลายปีนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาซาต้าจะเล่นเกมนี้ทีไรเนี่ยซาต้าก็มีงานแล้วก็มีเหตุให้ซาต้าต้องเล่นแม่งทุกรอบเลยเพราะซาต้าจำได้ว่าซาต้าได้เล่นออกไป hunt กับDysfunction ประมาณครั้งหรือ2ครั้งมั้งแล้วซาต้าก็ติดธุระยาวแล้วก็ไม่เคยได้แตะ Monster Hunter World อีกเลยนะฮะ คือแบบมันเป็นคำสาปมากๆนะฮะจังหวะถึงจุดนี้แล้วเนี่ยคือแบบ ต่อให้ซาต้าพยายามจะ bum rush เกมนี้ให้ไวที่สุดเพื่อจะให้เล่นคนอื่นนะฮะแต่มันก็ทำให้ซาต้าแบบไม่เคยได้เล่นเกมนี้จริงๆเลยสักรอบอะ Userbase ในเวลา15ปีที่ผ่านมานะฮะมันเป็นความรู้สึกที่ค้างคามันจริงๆใน Userbase มันเหมือนกับคำสาปจริงๆเปิดมอนฮันปุ๊บมีงานปั๊บ ไม่ได้เล่นทุกรอบ สุดท้ายแล้วก็ได้แต่มองเพื่อนแล้วก็มองทุกคนเล่นกันจบนะฮะแล้วก็อะไรนะจะวิ่งตามเขาก็วิ่งไม่ทันนะฮะ Userbase เพราะว่าจริงๆแล้วซาต้าเป็นคนเล่นเกมช้านะฮะซาต้าเป็นคนที่เล่นเกมไม่เก่งเว้ย Userbase เพราะฉะนั้นนะฮะ ซาต้า พอแล้วนะฮะ Userbase ที่จะ วิ่งตามชาวบ้านใน Monster Hunter World แล้วก็ Monster Hunter ทั้งหมดเลย Userbase ใช่ เพราะอะไรเวลาซาต้าพยายามจะรีบเล่นเกมเนี่ยซาต้าก็มีพื้นฐานถูกไหมเพราะซาต้าเล่นมาก็ได้เล่นมาแค่ hunt ดาว1ดาว2ดาวใช่ไหมนะครับทุกคนเนี่ยเล่นกันจน end game หมดแล้วนะฮะพอซาต้าไม่มีพื้นฐานเนี่ยซาต้าจะขึ้นไป rank สูงซาต้าก็เล่นไม่ได้พอเล่นไม่ได้ปุ๊บมันก็เหลือกลายเป็นว่าเพื่อนแบกซาต้าอย่างเดียวใช่ไหมสุดท้ายแล้วเนี่ยแทนที่ซาต้าจะเล่นคอนเทนต์จริงๆเนี่ยมันกลายเป็นว่าซาต้าได้แต่นั่งรอเพื่อจะไปทำคอนเทนต์จริงๆในแต่ละครั้งนะฮะรู้สึกเหมือนไม่เคยได้เล่นมอนฮันแบบจริงๆจังๆกับมันสักทียังไม่เข้าใจว่าเกมมันต้องการอะไรไม่เข้าใจว่าเกมมันเล่นยังไงแล้วมันก็แตกต่างจากเกมแอคชั่นที่ซาต้าเล่นมาเมื่อหลายปีก่อนมาตลอดเลยนะฮะ คือแบบมันทำให้ซาต้ารู้สึกว่าทุกสิ่งอย่างที่ซาต้าทำกับมอนฮันตั้งแต่ตอนนู้นมาถึงตอนนี้เนี่ยมันเป็นแค่การพยายามจะวิ่งผ่านคอนเทนต์ที่มันมีตั้งแต่ตอนต้นเกมเพื่อไปหา real content ที่จะต้องเล่นท้ายเกมกับเพื่อน เพราะฉะนั้นเนี่ย ซาต้าได้แต่มอง multiplayer content ของมอนฮันมาตลอดแต่ไม่เคยได้เล่นเกมนี้ในฐานะเกม single player เลยแม้แต่ครั้งเดียวได้แต่พยายามวิ่งผ่าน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 เล่นมาให้จบๆไปนะฮะ ซาต้าไม่อยากจะเป็นอย่างนั้นแล้วนะฮะ Userbase ซาต้าตัดสินใจแล้วนะฮะว่าซาต้าควรจะสะสางไอ้ความค้างคาที่ซาต้ามีกับไอ้ Franchise เนี้ยมาเกือบ 15 ปีนะฮะ ตั้งแต่ Mon Hun Freedom Unite มาจนถึงภาค Rise ในปัจจุบันแล้วก็ภาค Wilds ที่ตอนนี้เนี่ยระหว่างที่ซาต้าเขียนสคริปต์เนี่ยน่าจะเพิ่งออกมาให้ทุกคนเล่นกันนะฮะ ซาต้าตัดสินใจแล้วนะฮะว่าซาต้าจะเล่นในสิ่งที่เกมนี้มันมีให้ซาต้าเล่น แล้วก็เข้าใจว่ามันต้องการให้เราทำอะไร แล้วก็ได้สัมผัสกับสิ่งที่เรียกว่า Journey of the Hunter นะฮะ การเดินทางของ Hunter ที่เดินทางในโลกนี้แล้วเก่งขึ้นเรื่อยๆจริงๆนะฮะ Userbase ตอนสมัยที่ซาต้าเล่น God Eater เนี่ยซาต้ารักเกมนี้มาก เพราะว่าซาต้าใช้เวลากับ Monster กับ God Eater เป็นเวลานานมากเลยซาต้าทำมันเกือบทุก quest เลยตั้งแต่ตอนที่ซาต้าเล่นภาค Monster Hunter Burst ใน PSP นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยซาต้าเขาคิดว่ามันควรจะเป็นโอกาสที่ซาต้าจะได้ทำแบบเดียวกันกับ Monster Hunter บ้างแล้วนะฮะ แล้วก็ทำให้ตัวเองเป็น Hunter ที่รู้สึกว่าพอเล่นเกมนี้แต่ละครั้งไม่รู้สึกเหมือนว่าตัวเองโดนแบกนะฮะ Userbase เป็นการเริ่มการเดินทางของตัวเองใน Monster Hunter จริงๆ เริ่มการเดินทางของตัวเองในฐานะ Hunter เริ่มต้นจากเกมที่ค้างคามาตั้งแต่อดีต แล้วก็ค่อยๆเดินทางกระดึบกระดึบมาจนถึงปัจจุบัน ได้เวลาแล้วนะฮะ ที่เราจะเริ่มซีรีส์ I Suck at Monster Hunter The Journey นะฮะ มาเจอกันใน episode แรกนะฮะซาต้ายังไม่แน่ใจว่าจะอัดเสร็จตอนไหนนะฮะ แต่ว่าตอนนี้ซาต้ากำลังเล่น Monster Hunter Freedom Unite อยู่นะฮะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไร